ชาวราศีธนู ชาวราศีธนูตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15มกราคมนี้ตรงตำแหน่ง เจ้าชะตาชาวราศีธนู มีเรื่องให้คิดค่อนข้างมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัว เพราะฉะนั้นชาวราศีธนู15วันนี้ สิ่งที่ต้องระวังมีอะไรบ้าง แล้วข่าวดีจะมีอะไรบ้างสำหรับชาวราศีธนู ก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่16ธันวาคมจนถึงวันที่15มกราคมที่รักขาชาวราศีนี้เนี่ยอาจารย์บอกเลยว่ามีความ เขาเรียกว่าอาจจะเกิดมาไม่โชคดี แต่ในความไม่โชคดีก็มีความโชคดีในเรื่องของสภาวะจิตใจ หลายๆครั้งที่ชาวราศีธนู เจอเหตุการณ์ร้ายๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแตกแยกของครอบครัว การถูกเอาเปรียบจากพี่จากน้องการถูกฉ้อโกง แต่สุดท้ายแล้วชาวราศีนี้ ก็สามารถที่จะพลิกผันตัวเองจากร้ายกลายเป็นดีจากจนกลายเป็นรวยได้ที่ราคา ด้วยความที่ชาวราศีธนู เป็นคนที่มุ่งมั่นเขาเรียกว่าง้างละง้างแล้วไงง้างละง้างแล้วปล่อย เพราะฉะนั้นชาวราศีธนู เป็นนักวางแผนตัวยงแต่ถามว่าใจร้อนไหมพอใช้ได้ พอใช้ได้นะเพราะฉะนั้นในช่วง15วันนี้เรื่องของงาน การงานการเงินจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก หัวหน้าตายเหรออาจารย์ผู้บริหารตายเหรอไม่ใช่อาจารย์หมายความว่าชาวราศีธนูจะมีความเป็นปึกแผ่นจากการเปลี่ยนแปลง ของตัวเองเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงแรก คือการเปลี่ยนแปลงจากความคิด เมื่อความคิดเปลี่ยน character หรือว่าลักษณะของเราก็จะเปลี่ยน ผลลัพธ์เราก็จะเปลี่ยนไปด้วยเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ชาวราศีธนู มีเกณฑ์การตัดสินใจว่าจะจบดีไหมกับสถานที่เก่า แล้วไปเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆถามว่าดีหรือเปล่าอาจารย์บอกเลยว่าโชติช่วงชัชวาล นะ เพราะฉะนั้นการเดินทางของชีวิต ทุกเสี้ยววินาทีของชีวิต ใช้เงิน อาจารย์ เทพมังกรทองมึงไม่น่าเงินไปหน่อยเหรอ จะขี้จะเยี่ยวใช้เงินหมดนะเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูเอาเป็นว่าท่านใดที่กำลังอยากจะลงมือทำสิ่งใดก็แล้วแต่ วางแผนมาสักพักใหญ่แล้ว แล้วยังไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงจากการกระทำเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีหรือเปล่าดีแต่ก็ ให้ระวังเรื่องของอะไรเอกสาร ให้ระวังเรื่องของข้อสัญญาต่างๆเพราะฉะนั้น ชาวราศีธนูมีหลายๆท่าน ที่ทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างการรับเหมาเรื่องของธุรกิจ export import แล้วมาพลาดในเรื่องของข้อสัญญา หรือบางท่าน สัญญาไม่รัดกุมก็ถูกคู่ค้าเอาเปรียบจำไม่ว่าการทำการค้าการขาย มันจะมีคนที่ต่อราคา อันนี้เราอยู่ได้ คนที่ต่อราคาเราอยู่ได้แต่เมื่อไรเกิดการกดราคาขึ้นมาเราอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นการค้าการขายคือการแก้ปัญหา win win เป็นขี้กาก ซื้อยาทากากมากากหายคุ้มไหมคุ้ม เพราะฉะนั้นมันจะต้องได้ทั้งสองฝ่ายเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูใครที่กำลังเล็งไว้อยากจะทำธุรกิจเกี่ยวความสวยความงามบางท่านอาจจะทำจิวเวลรี่บางท่านอาจจะไปทำเกี่ยวกับเรื่องของอาหารสัตว์บางท่านอาจจะไปทำเกี่ยวกับเรื่องของพืชพันธุ์เกษตรต่างๆนะหรือบางท่านอาจจะไปทำเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อผ้า ในช่วงนี้ถือว่าทำได้หมด ทำได้หมดแต่อย่างที่อาจารย์บอกให้ระวังเรื่องของอะไรการสัญญาเช่าสัญญาซื้อการเปลี่ยนมือต่างๆเพราะหลายๆ ครั้งชาวราศีธนูถูกเอาเปรียบจากความใจดี ของตัวเอง เนี่ยเป็นแบบนี้เลยเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีธนู ในเรื่องของความเสี่ยงในเรื่องความเสียว บางท่านก็อยู่ต่างประเทศอยากจะแจ็คพอตแตกบางท่านอยู่หลายๆท่านอยู่ประเทศไทยอยากจะ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูเป็นชาวราศีที่ชอบการเสี่ยงดวงเป็นอย่างมาก แต่ที่ผ่านมาก็อาจจะเฉี่ยวไปเฉี่ยวมาเพราะฉะนั้น เลขตัวเก่าเลขตัวเดิมหรือว่าเลข คนตาย จะส่งผลเกี่ยวเรื่องของดวงแต่ก็ไม่ใช่รางวัลใหญ่อะไรนักนะเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูในช่วงนี้เรื่องการเรื่องงานหรือว่าท่านใดกำลังอยากจะ เรียนต่อ ศึกษาต่อหรืออยากจะได้ตำแหน่งเพิ่มขึ้น ใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของอะไร ราชการ ใครที่ต้องการยศการที่ต้องการตำแหน่ง ในช่วงนี้ถามว่าทำยังไงดี ไปคุยกับผู้ใหญ่ การที่คนไทยมี culture หรือว่ามีความเป็นเราอยู่แบบนี้ความอ่อนน้อมถ่อมตน อันนี้เป็นสิ่งที่ดีลองสังเกตดีๆฝรั่งไม่มีนะจะมาโค้งเขาแค่จับมือ อาจจะมีเล็กน้อย แต่ลองสังเกตชาวเอเชียทั้งหมดส่วนใหญ่แล้วการที่เราจะทักทายใครขอบคุณใครหรือว่าขอโทษใครจะมีการ ทางภาษากายไม่ต้องแปลมาก เนี่ย แค่โค้งหรือว่าสวัสดีครับเนี่ยก็มีการโค้งญี่ปุ่นก็โค้ง คนจีนก็โค้งเพราะฉะนั้นนี่คือภาษากายที่เป็นสากลมากๆคือการอ่อนน้อมถ่อมตน นะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งดีงามไม่ใช่ว่าการอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ใช่ความอ่อนแอเราต้องแยกให้ออกนะเพราะฉะนั้นการที่เข้าไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงจังหวะนี้จะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับชาวราศีธนูอย่างมาก ไม่ได้ไปในสภาวะที่อ่อนแอแต่ไปในสภาวะของผู้รับ ผู้รับแบบไหน รับสิ่งใหม่ๆเข้ามา รับคำแนะนำดีๆเข้ามาในชีวิตจะทำให้ชาวราศีธนูเติบโตที่ราคา เพราะนั้นชาวราศีธนูชาวราศีนี้เป็นคนที่อารมณ์ดีนะ ลึกๆและชาวราศีธนูเป็นคนตลกเป็นคนใจเย็นมีความหนักแน่นแต่ถ้าเมื่อไหร่ โมโหขึ้นมาก็พอใจได้สำหรับชาวราศีนี้ชาวราศีธนูเป็นราศีหนึ่งที่มีความเฉียบแหลม ในเรื่องของการใช้สมองเพราะฉะนั้น บางท่านอาจจะบอกว่าเกิดมาแม่งซวยชิบหายเลย นะแต่เชื่อเถอะว่าสิ่งที่ สวรรค์ให้มา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เรามาจักรวาลให้เรามา เราจงนำมาใช้แล้วลงมือทำเนี่ยแล้วชาวราศีธนูเป็นคนที่โกหกไม่เป็นเพราะอะไรโกหกทุกทีกูโดนจับได้ตลอดเลยจาน เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของชาวราศีธนูเป็นราศีหนึ่งที่สามารถที่จะมอง ไม่ถึงกับขนาดสามารถติดต่อกับวิญญาณได้แต่หลายๆ ครั้งนิมิตของเขาหรือว่าความฝันของชาวราศีธนูค่อนข้างแม่น ใช่เลยอาจารย์เทพใช่เลย หนูฝันเลยอ่ะแม่งอยู่กับอีกลอยชัดเจนมาก ไม่ถึงกับล้วงหรอกอาจารย์ไม่ถึงกับล้วงแต่มันป้อนขนมกัน แล้วหนูก็ไปเจออีลวง อีลวงก็พูดแบบไม่ได้ชัดเจนนะแต่แน่ๆสุดท้ายแล้วอีกลอยจับได้ เนี่ย ว่าไอ้เจ้าด่างเนี่ยมันไปทำอะไรก็ไม่ทราบได้นะเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูมี sixth sense มีเรื่องของ การหยั่งรู้ค่อนข้างแม่นยำแล้วชาวราศีนี้เป็นคนพูดตรงไปตรงมา แล้วความตรงไปตรงมาของเขาส่วนใหญ่แล้วก็มักจะทำให้คนแปลสารผิดทั้งๆที่ตัวเองก็ หวังดี นะเพราะต่อไปชาวราศีธนูอาจจะพูดก่อนที่จะพูดแต่หนูว่าหนูปั้นคำว่ามันโอเคแล้วนะอาจารย์แต่ทำไมเพื่อนหนูมันบอกว่าหนูว่ามัน
กระเป๋าสตางค์สุพิชยา เสริมดวงเรียกทรัพย์ ยิ่งถือยิ่งปัง ยิ่งใช้ยิ่งรวย ธุรกิจราบรื่น เรียกลาภเก็บเงิน
อันนี้ก็แล้วแต่ อันนี้แปลว่าศีลมันอาจจะไม่ได้ใกล้เคียงกันพูดอีกแบบหนึ่งมันเสือกแปลสารอีกแบบหนึ่ง สำหรับเรื่องของครอบครัวชาวราศีธนูนะชาวราศีธนูให้ระวังเรื่องของอะไรสุขภาพของพ่อแม่ ปู่ย่าตาทวดแต่อาจารย์มองแล้วว่าเป็นเรื่องของสภาวะ การเวลา เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเพราะฉะนั้นศาสนาของเราอาจารย์บอกเลยถึงแม้ว่าพวกเราจะไหว้อิฐไหว้ปูนแต่นั่นคือความรู้สึกนั่นคือสัญลักษณ์เป็นตัวแทนของพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเราไม่ได้ไหว้อิฐไหว้ปูน เนี่ยเป็นเพียงสัญลักษณ์ที่เรารู้สึกดีกับสิ่งนั้นที่เป็นตัวแทน แล้วศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่มีเขตและผลมากที่สุด ทุกอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ ทำสิ่งใดได้สิ่งนั้น เพราะฉะนั้นศาสนาพุทธคือศาสนาที่มีความเป็นกลางที่สุดในโลกอาจารย์เทพมึงก็เข้าข้างศาสนามึงสิไอ้เหี้ย นะเพราะฉะนั้นความเชื่อใดๆก็แล้วแต่เพื่อนอาจารย์ก็นับถือศาสนาอิสลาม เพื่อนอาจารย์ก็นับถือศาสนาคริสต์อาจารย์ก็พุทธเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อ แล้วอาจารย์ก็ไม่เคยไปลบหลู่ความเชื่อของศาสนาใดนะของเขาก็ดีก็ดีแล้วไงของเขาก็ดีของเราก็ดีต่างคนต่างดีชีวิต โลกใบนี้ก็น่าอยู่เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของการงานการเงินการเงินสำหรับชาวราศีธนูต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงถึงจะดี ใครอยากจะไปทำงานต่างประเทศก็ไปได้เลยถามว่าไปได้ไหมในช่วงนี้ไปไม่ได้ ยังติดขัดเรื่องเอกสารอยู่อาจจะใช้พละกำลังเยอะอาจจะต้องใช้ในเรื่องของการเงินการทองเยอะส่วนในเรื่องของคดีความ ในช่วงนี้ชาวราศีธนูอาจจะมีความกังวลเรื่องของคดีความ บางท่านเป็นโจทก์บางท่านเป็นจำเลยส่วนในเรื่องของ ความรักชาวราศีธนูความรักเบิกบานมากโอ้โหที่รักขา ที่รักขาเพราะนั้นชาวราศีธนูใครที่กำลังเฝ้าพิษเพ่งเล็งแลตรงฝ้ากระแชนตะแคงคอยดูตามรูลำแผนเฝ้าชะแงแลชำเลือง แล้วความรักที่เป็นอยู่ณปัจจุบันมันยังไม่ประติดประต่อกันเท่าไหร่ มามาหายหายจะเอายังไงกันแน่ สรุปตกลงแล้วสิ่งที่พูดไว้จะทำตามนั้นหรือเปล่าเพราะนั้นชาวราศีธนูผ่านชีวิตผ่านความผิดหวังมาก็ค่อนข้างเยอะแล้วรู้สึกว่าอาจจะรู้สึกว่ามันหมดหวังนะอาจารย์ ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงหรือบางท่าน อาจจะไปเจอเหตุการณ์บางอย่าง ไม่เห็นมากบตาก็ได้ยินข่าว แล้วหลายๆท่านที่ทะเลาะกันแล้ว บล็อก ปิดทุกเส้นทางในการติดต่อสื่อสารมันก็ทำให้ชาวราศีธนูรู้สึกไม่มีแรง <coughs> สรุปแล้วว่า เวลาที่ให้ไปกับการคุยกันมาเป็นปีหนึ่งได้อะไรบ้างอย่างน้อยเราก็ได้เยียวยาในเรื่องของความรู้สึก ถึงแม้ว่าบทปลายสรุปแล้ว มันไม่ได้เป็นไปตามฝัน เพราะนั้นชาวราศีธนูหลายๆท่านกำลังมองหาคู่รัก กำลังมองหาคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูมันมีกึ่งว่ามีความหวังกับ หมดหวัง เนี่ย อาจารย์เทพแล้วหนูจะแห้งไปอีกนานเท่าไหร่หนูจะแห้งไปอีกเท่าไหร่ อาจารย์ว่าไม่น่าแห้งนะถ้าดูจากไพ่เนี่ยหมายความว่าเป็นเรื่องของความสมหวังในเรื่องความรักถ้าเราได้ลดอัตราทิฐิหรือว่าอัตรานิยมของเราลง มันก็จะกลายเป็นว่า มาจับเข่าคุยกัน ไม่ต้องจับก็ได้นั่งใกล้ๆกันก็ได้ เพราะฉะนั้นเหตุและผลของคนแต่ละคน มักจะเข้าข้างตัวเองเสมอแม้กระทั่งอาจารย์เทพ นะความรักเป็นเช่นนี้เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูการงานการเงินความรักโชคลาภต่างๆส่วนในเรื่องของครอบครัวอย่างที่อาจารย์บอกให้ระวังเรื่องของอะไร การสูญเสียหรือว่าการได้ข่าวไม่ดีเกี่ยวเรื่องของสุขภาพ นะแล้วชาวราศีธนูเนี่ยสีที่ถูกโฉลกสีเหลืองนะ สีเหลืองอ่อนสีแดงเลือดนกสีน้ำเงินสีม่วงแล้วก็สีเขียวอันนี้ดีสำหรับชาวราศีธนูส่วนเรื่องโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อ ปอดม้ามนะโรคภูมิแพ้หืดหอบ อะไรที่เกี่ยวกับความหนาวอันนี้สำหรับชาวราศีธนู นี่คือจุดที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษ ว่ากันเช่นนี้ ส่วนในเรื่องของการแต่งองค์ทรงเครื่องการแต่งเนื้อแต่งตัว ของชาวราศีธนูถ้าจะประดับประดาเกี่ยวกับอัญมณี แล้วช่วยส่งเสริมในเรื่องของโชคลาภนะสิ่งที่หนุนโชคลาภให้ชาวราศีธนูก็คือนิล นะทับทิมแดง เพชร บุษราคำแล้วก็ไพฑูรย์อันนี้ถือว่าเป็นมงคลแล้วการที่เราจะประดับประดาสิ่งดีๆไว้ในร่างกายเรา ไม่ใช่เรื่องเสียหาย แต่ก็ต้องดูด้วยว่าพอดีหรือเปล่า นะ ทำไมจะเนตถึงใส่ทอง ถ้าเราย้อนไปถึงในเรื่องความเชื่อที่เขาบอกว่าความเหมือนจะดึงดูดกันคนชอบนินทาจะดึงดูดกัน คนที่ไม่นินทาก็จะไปรวมอีกกลุ่มหนึ่งก็คือการคุยเรื่องอะไรที่มีความสร้างสรรค์ อีกคนกลุ่มหนึ่งไอ้เฮียนี่พวกนี้แม่งคุยแต่เรื่องอะไร เรื่องหีเรื่องหมอย มันก็จะรวมคุยกันแล้วมันก็จะ ไปหลีหญิง เนี่ย แล้วทำไมอาจารย์ทำแบบนี้อาจารย์หมายความว่าอาจารย์ก็มีความเชื่อว่าเงินดึงดูดเงินทองดึงดูดทองกระเป๋าสตางค์ก็จะดึงดูดเงินทองเพราะนี่คือที่อยู่ของ เงิน อาจารย์เทพเข้างานขายเลยเหรอขอสรุปไพ่2 ใบ ขอสรุปสั้นๆสำหรับชาวราศีธนูว่าในช่วง15วันนี้ ชาวราศีธนู จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตอะไรที่ต้องระวัง อะไรที่ต้องป้องกัน ล่วงมาแล้วไม่เอาที่ล่วงไว้ข้างหลัง หนึ่งเหรียญ ราชินีถ้วย เพราะสุดท้ายแล้ว สิ่งที่มันเข้ามา การเงินที่ติดขัดสุขภาพที่แย่ ลูกๆหลานๆที่ไม่ได้ดั่งใจมันเป็นเพียงเรื่องชั่ว คราว เพราะฉะนั้นการเงินที่รอคอยอยู่มันก็เกิดจากการกระทำของเราแล้วการกระทำของเราส่วนหนึ่ง ดวงชะตาส่วนหนึ่งจำไว้ว่าถ้าตัดสินใจอะไรไม่ได้ให้โทรหาหมอดู แค่นั้นเองการดูดวงคือการวางแผนชีวิต การดูดวง คือความไม่ประมาทกับชีวิต ถ้าดีลุยเลยถ้าไม่ดีชะลอก่อนนะอย่าเพิ่งลงทุนนะหมดตัวนะหมดตัวนะ เป็นแบบนี้เอาเป็นว่าชาวราศีธนู อาจารย์สรุปไว้แค่นี้เดี๋ยวเข้าถึงเรื่องของการขายแล้ว ท่านใด อาจารย์บอกเลยว่าโลกใบนี้ ที่พวกเราเกิดมา เราไม่รู้หรอกว่าชาติหน้ามีหรือเปล่าแต่เราก็มีความเชื่อว่านรกสวรรค์มีอยู่ทุกความเชื่อของศาสนา ศาสนาพุทธก็เรื่องในช่วยในเรื่องของนรกสวรรค์แต่ไม่ค่อยพูดนะ สังเกตดีๆว่า ชาวพุทธจะพูดถึงเรื่องของทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว แต่ก็มีหลายๆเงื่อนไขที่บอกว่าทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไปจงเชื่อในกฎแห่งกรรม เชื่อเถอะว่าการทำชั่วนอนไม่หลับหรอก นอนไม่อร่อย นะ พวกเราจะไม่ค่อยได้พูดถึงนรกสวรรค์เท่าไหร่แต่จะพูดถึงคุณงามความดีในโลกปัจจุบัน แต่ถามว่ามีจริงหรือเปล่าอาจารย์ก็ยังมีความเชื่อว่าทำดีก็จะได้ไปสวรรค์ ไม่ต่างอะไรกับศาสนาอื่นๆ ศาสนาของเพื่อน ร่วมโลกของเรานะอ้าวแต่ถ้าเป็นเรื่องของกระเป๋าสตางค์ เรื่องของ วัตถุมงคลเรียกทรัพย์อาจารย์ก็ต้องให้นี่เลยนี่คือ number one กระเป๋าสตางค์มหาเฮงเรียกทรัพย์ 13,900 สำหรับรุ่นนี้ก็คือที่อาจารย์ถืออยู่ส่วนรุ่นพรีเมียม 29,700 ก็คืออยู่ในตู้ทั้งหมด สีส้มท่าน <coughs> ที่สั่งที่จองอาจารย์ไว้แล้วกำลังมาเพราะฉะนั้นต้องเกิดการรอคอยแล้วไม่ใช่กระเป๋าสตางค์อะไรก็ได้ จำไว้ว่ากระเป๋าสตางค์ยิ่งแพงยิ่งดีหนังสือเล่มนี้ ทำให้อาจารย์มีทัศนคติ ในการใช้เงินในการมี สิ่งที่เอาไว้ ปกป้องการเงินของเรา กระเป๋ายิ่งแพงยิ่งดีแล้วจำว่ากดคูณ200อันนี้สำคัญ กระเป๋าราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่เอาไปคูณ200นั่นคือ รายได้ที่เราจะได้ต่อปีสำหรับเรื่องความ เชื่อในเรื่องของกระเป๋าส่วนอาจารย์เนี่ยบอกเลยว่า ปี2ปีแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยปีที่2ปีที่3ถึงจะได้กดคูณ200เป็นครั้งแรกย้อนกลับไปประมาณเกือบ10ปีที่อาจารย์ใช้กระเป๋าราคาเกือบ 20,000 โคตรพ่อโคตรแม่มึงอาจารย์ตอนนั้นเนี่ยอาจารย์มีเงินเดือนประมาณสัก 20,000 ไปปลายบางเดือนก็ 30,000 30,000 นิดๆเป็นนักดนตรีเงินก็จะอยู่ประมาณนี้ มีทิปด้วยอะไรด้วยรวมแล้วก็อยู่ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นการใช้กระเป๋าสตางค์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์ที่อาจารย์เชื่อแล้วทุกใบผ่านพิธีปลุกเสกเรียกขวัญเงินเรียกขวัญทอง การเย็บเป็นงานเย็บมือนะเอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของ การใช้ชีวิตเนี่ยอาจารย์อยากจะบอกอย่างหนึ่งหลายๆท่าน มีความกังวลว่า ทำไมชีวิตมันแย่ขนาดนี้อาจารย์ก็เคยผ่านชีวิตที่มันสุดแย่มาแล้ว อาจารย์เชื่อว่าทุกคนมีต้องผ่านชีวิตที่แบบเป็นหนี้เป็นสินพะรุงพะรัง หมดเนื้อหมดตัว ซื้อบ้านแล้วก็ไม่ได้เป็นของตัวเอง แต่ของอาจารย์หนักกว่านั้น อาจารย์บอกเลยว่าอาจารย์ผ่านทั้งมีดผ่านทั้งปืนผ่านทั้งเหล้ายาปลาปิ้งผ่านทั้งความอิเละเขขะมาหมดแล้ว นะ ตอนเรียนหนังสือก็เกเรจนโดนไล่ออกจากโรงเรียนจนไม่มีใครเขารับสุดท้ายก็ต้องไปเรียนกศน.เพราะอะไรคำคำเดียวที่แม่บอกคือขอใครสักคนหนึ่งอ่ะลูก3 คนเนี่ย เอาปริญญามาให้แม่สักใบหนึ่ง สุดท้ายพอได้ใบปริญญามาไปได้เป็นไง แม่ก็ไม่เห็นหือเห็นอือ แม้กระทั่งการไปรับใบประกาศ แม้กระทั่งชุดครุยที่ใส่อาจารย์ก็ตัดต่อไม่เคยสวมชุดครุยด้วยซ้ำ ไม่เคยไปรับใบปริญญา ก็เดินเข้าไปที่ฝ่ายทะเบียนก็ขอใบภาษาฝรั่งออกมาก็แค่นั้นจบแล้วก็ไม่เคยใช้ วุฒิการศึกษาไปสมัครงาน ใช้ครั้งเดียวคือตอนไปสอนที่ยามาฮ่าแล้วผอ.แม่งก็ไม่เห็นอ่านไม่เห็นอะไรเลยเห็นปุ๊บอ่านปื๊ดไม่ถึง2วินาทีมันก็โยนเข้าเกะ เพราะฉะนั้นชีวิตที่ผ่านมาเป็นส่วนหนึ่ง การประสบความสำเร็จเป็นส่วนหนึ่งความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งแต่ถ้าเราไม่ คิดย่อท้อเราก็จะประสบความสำเร็จอาจจะอยู่ในระดับที่เขาเรียกว่าเรามีความสุข จงจำคำว่าพอเพียงคือความพอดี อิ่มพอดีกินข้าวพอดีที่นอนพอดีไม่ต้องเยอะแยะมากมายรถมีแค่2คัน3คันนะ เพื่ออะไร ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมือหนึ่ง นะสิ่งที่อาจารย์บอกไปแบบนี้ส่วนในเรื่องของ สตอรี่ของอาจารย์เนี่ย การที่เหตุการณ์ที่แย่ที่สุดในชีวิตของอาจารย์คือการที่ถูกทำโทษ สมัยตอนที่อาจารย์เด็กๆนะอาจารย์มี3คนพี่น้องอาจารย์เป็นคนกลาง อาจารย์จำไม่ได้ว่าเกิดเรื่องอะไรที่ทำผิดกันสุดท้ายแล้วไม่มีคนยอมรับอาจารย์3พี่น้องเนี่ย เข้าไปอยู่ในห้องน้ำตอนนั้นอยู่กับพ่อที่หมู่บ้านม้าทองตอนนั้นเป็นหมู่บ้าน ของพนักงานที่ทำงานท่าเรือพ่ออาจารย์ทำงานท่าเรือ พ่ออาจารย์เนี่ยก็ให้อาจารย์3คนพี่น้องเข้าไปอยู่ใน ห้องน้ำแล้วก็จุด ยากันยุงจำไม่ได้ว่ายากันยุงหรือธูปน่าจะเป็นยากันยุงแต่ก็คงรู้ว่า แค่นี้ลูกคงไม่ตายแต่ถามว่าอาจารย์บอกเลยว่า เด็กป .4 ถามว่าโตหรือยังป .4 ก็โตกันแล้วอะ แล้วก็ถูกทำโทษ หลังจากที่อาจารย์ย้ายจากอรัญญประเทศมาอยู่ที่กรุงเทพอาจารย์บอกเลยเนี่ยกรุงเทพมหานครเป็นนรกของอาจารย์ นั่นคือความแย่ที่สุดจากความรู้สึก อาจารย์มึงจะมาไอ้อะไรเนี่ย อาจารย์หมายความว่าชีวิตคนเราเจออะไรไม่เหมือนกันหรอกอาจารย์เชื่อว่าไม่รู้ว่ามีใครเจอเคสแบบอาจารย์แล้วก็พี่น้องของอาจารย์หรือเปล่า เด็กคนหนึ่งที่ต้องร้องไห้ เป็นสัปดาห์ทุกวัน คิดถึงยาย คิดถึงน้าคิดถึงน้องคิดถึงบรรยากาศบ้านนอกคิดถึงหมูที่เราเลี้ยง คิดถึงต้นมะม่วงต้นมะตูมที่ขณะที่เกิดพายุลมแรงก็มีสิ่งเหล่านี้ นำอาหารนำผลไม้มาให้เรากินนะเพราะฉะนั้นชีวิตคนเราไม่เหมือนกันแล้วอาจารย์มาถึงตรงจุดนี้ได้ ก็เพราะเกิดจากการ ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเอง 13,900 สำหรับรุ่นคลาสสิก ส่วนรุ่นพรีเมียม 29,700 ที่ราคาฝากไว้หนึ่งรุ่นสำหรับรุ่น เรนูอเล็กซานเดอร์รุ่นนี้เนี่ยเขาเรียกว่ารุ่นโคตรวิเศษ ใช้สำหรับเขาเรียกว่าระดับราชินีระดับพระราชาใช้ 59,700 ใช้แล้วรวยใช้แล้วรวย ไม่ต้องถามอะไรแยะ ของอาจารย์ไม่มีขายทางออนไลน์ถ้าจะ ซื้อก็ติดต่อมาทางอาจารย์ไม่มีถ้าของออนไลน์คือของปลอม ฝากไว้นิดนึงกับ งานโฆษณาให้กับลูกศิษย์โดยไม่มีค่าใช้จ่ายร้านบูไทยสาขาเยอรมนีรับสมัครพนักงานนวดโทรไปถามรายละเอียดกับคุณเล็กกินฟรีอยู่ฟรี นะเรื่องรายละเอียดไปถามกันเองไปกันเร็วๆสำหรับเอแฮคันผมร่วงมีรังแคก็สนับสนุนกันไปสำหรับเรื่องของ การโฆษณาเนี่ย แบมบูชูดหน่อไม้คัดพิเศษคุณแสงตะวันติดต่อไปตามนี้จะเป็นตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือจะส่งออกไปต่างประเทศ อันนี้ก็ตามใจร้านสตาร์ชาบูปิ้งย่างอิ่มไม่อั้น188 บาท เนี่ย Triple Point Travel การท่องเที่ยวการเดินทางทั่วโลก ชมรัฐป้ายโฆษณานะอยากจะทำป้ายโฆษณาสวยๆก็ร้านชมรัฐ คุณหมอทิติการท่านใดอยากจะทำตาสองชั้น ปรึกษาฟรีกับคุณหมอทิติการนะเขาเรียกว่าเคสเนี่ยมากกว่า 20,000 เคสสำหรับท่านใดอยากจะได้เหรียญดวงพิชัยสงครามมหาเศรษฐีจะบรรจุตอกตัวเลขดวงดาวของเราประจำชีวิตเราเข้าไปด้วย 1,999 บาทในราคานี้ ส่วนหนึ่งนำไปทำบุญที่วัดถ้ำตะโก เนี่ย ปิดท้ายกับมิสเตอร์ทีหรือว่ามิสเตอร์ตั้มโทรไปหาคุณตั้มตามเบอร์โทรศัพท์นี้อยากจะฟื้นฟูภายในอยากจะทำความสะอาดภายในรถ ซักพงซักพรมทำบงทำเบาะแก้อะไรต่างๆให้มันสวยขึ้น ติ <coughs> ดต่อถามรายละเอียดกับคุณตั้ม ทิ้งท้ายกับ3ตัวตรงๆใคร เอาตรงๆนะมึงไม่ต้องตะแคงนะไอ้ใคร มีหลายๆท่านดีใจมากที่ไอ้ไข่ฟื้นคืนชีพมา ไอ้ไข่ เป็นเด็กน่ารัก เด็กน่ารัก มึงจำไว้เลยไข่ความกตัญญูไม่เคยทำร้ายใครความอ่อนน้อมถ่อมตนไม่เคยทำร้ายใคร แต่มึงต้องแยกให้ได้ระหว่างความอ่อนน้อมถ่อมตนกับความอ่อนแอคนละเรื่องนะ อย่านิยามอะไรผิดๆนะไอ้ไข่ อันนี้ไม่ต้องใช้ปากเลยสักอันหนึ่งเลิศเลิศไอ้ไข่842 842จากกระเจ้าไข่ท่านใดอยากจะร่วมบุญมหาบุญซื้อรถวีลแชร์ ให้กับพี่น้องผู้พิการก็ตามนี้เลย 1208980765 แล้วอาจารย์ทำโครงการตีคู่กันไปเลยกับโครงการ จะนำเงิน 50% ของเงินบุญนี้อาจารย์เป็นเพียงสะพานบุญนะ ทั้งหมดไม่ใช่บุญของอาจารย์เป็นบุญของพี่น้องอาจารย์ก็เป็นส่วนหนึ่งในโครงการนี้เช่นเดียวกันจะนำเงินไปช่วยเหลือน้องๆที่วัดถ้ำตะโกจังหวัดลพบุรีอยากจะช่วยหลวงพี่เพราะหลวงพี่กำลังทำโครงการอาคารเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ส่งต่อกันชั่วลูกชั่วหลานนะสิ่งที่หลวงพี่ทำเนี่ยยิ่งใหญ่มาก เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แล้วทำบุญเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์ด้วยกันจันแบบโคตรดี นะเอาแค่นี้ละกันที่ราคา